หวัดดีพี่น้องยามแสง พี่ป้าน้าอาเข้ามาชม สิพาเบิ่งพาเที่ยวยามมื้อแลง อยู่แต่ในห้องเหงาเหงา ออกมาข้างนอกมั่ง หน้าบ้านเขาปลูกต้นฟาง ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง ตะกี้เขาปลูกข้าวโพด บัดนี้ปลูกข้าวฟ่าง พู้นไกลๆพู้นปลูกข้าวโพด งามหลายยามมื้อแลง ยามมื้อแลง ย่างเล่นแถวบ้านหน้าบ้าน หกโมงแลง ข้างบ้าน ข้างบ้านที่ทำงาน นี่หม้องนี้เขาเจ้าก็ปลูกข้าวโพด ข้างๆบ้าน ยามมื้อแลงละหกโมงแล้ว มันสิมืดมืดแหน่จักหน่อย บักอีหุ่ม ต้นบักอีหุ่ม เป็นตาแกงส้มแซ่บหลาย เฮ้ย ทำงานอยู่กับคนป่วยบางทีก็เหงา ต้องมาย่างข้างนอก เบิ่งแนวนั้นแนวนี้แก้เหงา มาอยู่ในเมืองก็ดีอย่างหนึ่ง นี่อยู่บ้านนอก ธรรมชาติล้วนๆ อากาศก็ดี ถ่ายเท สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย